สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์แนวล้างแค้นที่ขึ้นชื่อได้ว่าโหดระดับตำนานของญี่ปุ่นโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของจิฮิโร่สาวบ้านนอกที่ย้ายมาอยู่ในโตเกียวเป็นเวลาห้าปีแล้วเธอเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือนและกำลังมีแผนที่จะแต่งงานกับโนกามิหนุ่มพนักงานในบริษัทเดียวกันหลังจากดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่ทำงานเรียบร้อยแล้วจิฮิโร่ได้เดินโซซัดโซเซเข้าไปในห้องนอนของเธอทันทีที่ได้เข้าไปในห้องจิฮิโร่ก็จัดการล็อกประตูทันทีและติดต่อกลับไปหาแม่ที่อยู่บ้านนอกโดยบอกกับแม่ว่าเธอส่งเงินไปให้แม่แล้วจิฮิโร่นั้นมีความฝันว่าจะเลี้ยงดูแม่ของเธอไม่ให้ลำบากหลังบอกลาตรีสวัสดิ์แม่เรียบร้อยแล้วจิฮิโร่ก็ได้เข้าไปอาบน้ำเธอออกมาตากเสื้อผ้าแล้วจัดการล็อกระเบียงให้แน่นหนาจากนั้นก็โทรหาแฟนหนุ่มสาเหตุที่ทำให้จิฮิโร่เป็นคนหวาดระแวงแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอมีอดีตที่เจ็บปวดในช่วงสมัยมัธยมจิฮิโร่ได้ถูกนักเรียนชายสามคนได้แก่โนโบรุโกจิมะและบาบะบุกเข้ามาย่ำยีเธอถึงในบ้านในช่วงเวลาที่แม่ของจิฮิโร่ไม่อยู่บ้านและพวกมันแอบถ่ายคลิปของเธอไปขายด้วยหลังจากนั้นเธอก็ย้ายมาอยู่ที่โตเกียวเพื่อหนีจากอดีตอันสุดแสนจะโหดร้ายเธอเพียงแค่ภาวนาในใจว่าจะไม่มีใครสักคนในนี้จำหน้าของเธอได้ในเช้าวันต่อมาหลังจากที่เตรียมตัวไปทำงานแล้วจิฮิโร่ได้เห็นชายหนุ่มที่คุ้นหน้าคุ้นตามายืนด้อมๆมองๆเธออยู่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็คือโนโบรุหนึ่งในคนร้ายที่ย่ำยีเธอเมื่อห้าปีก่อนหลังจากที่มันได้สบตากับจิฮิโร่มันก็แสยะยิ้มใส่เธอแล้ววิ่งไล่ตามเธอมาจนถึงห้องจิฮิโร่พยายามกดลิฟต์หนีมันแต่มันก็วิ่งขึ้นบันไดไล่ตามเธอมาจิฮิโร่พยายามเปิดประตูหนีเข้าไปในห้องแต่โนโบรุก็สอดแขนเข้ามาขวางเอาไว้มันได้เข้าไปในห้องของจิฮิโร่และจัดการล็อกประตูมันได้ถามจิฮิโร่ว่าทำไมต้องหนีด้วยรู้ไหมว่ามันคิดถึงเธอมากขนาดไหนมันได้เหลือบไปเห็นรูปจิฮิโร่กับแฟนก่อนที่จะบอกกับจิฮิโร่ว่ารู้ไหมว่าฉันต้องเสียไปเท่าไหร่กว่าที่จะตามหาที่อยู่ของแกเจอยังไงซะเธอก็หนีอดีตไม่พ้นหรอกมันได้ถามจิฮิโร่ว่าคนที่ถ่ายคู่กับเธอเป็นใครว่างๆช่วยแนะนำมาให้รู้จักหน่อยโนโบรุพยายามสำรวจไปรอบๆก่อนที่จะเดินไปเปิดเบียร์กินในตู้เย็นจิฮิโร่ก็เลยขู่ว่าเธอจะแจ้งตำรวจซะแต่โนโบรุก็ไม่ยอมฟังมันได้บอกกับเธอว่าเดี๋ยวนี้เธอย้ายมาอยู่เมืองหลวงจนสบายแล้วนี่ห้องพักก็หรูอาหารการกินก็ดีเธอใช้จ่ายสิ่งของพวกนี้ไปเท่าไหร่ต่อเดือนเมื่อไล่โนโบรุไปไม่ได้จิฮิโร่จึงได้พยายามต่อรองว่าให้บอกที่อยู่ของมันมาเดี๋ยวเธอจะไปหามันเองในวันพรุ่งนี้โนโบรุก็เลยบอกว่าไม่เอาด้วยหรอกฉันนั่งรถไฟมาตั้งไกลยังไงก็อยากนอนค้างที่นี่มากกว่ามันอ้างว่าตัวเองตัวเหนียวหมดแล้วและแก้ผ้าเข้าไปอาบน้ำมันได้อาบน้ำให้จิฮิโร่ดูแล้วบอกกับจิฮิโร่ว่าจำได้ไหมวิดีโอของเธอมันสร้างรายได้ให้ฉันได้บ้างขนาดไหนเธอเชื่อไหมมีคนสนใจซื้อมันเพียบเลยโนโบรุได้บอกข่าวดีกับจิฮิโร่ว่าเดี๋ยวเพื่อนของมันอีกสองคนกำลังจะเดินทางตามมาเธอก็ช่วยปฏิบัติพวกมันหน่อยนะเธอยังจำเจ้าบาบะได้ไหมไอคนที่ย่ำยีเธอแบบทารุณน่ะตอนนี้มันกำลังออกมาจากคุกและมันก็วอนเธอมากๆมันอยากให้พวกเราทั้งสี่คนกลับมาสานสัมพันธ์ด้วยกันอีกครั้งระหว่างที่โนโบรุกำลังพูดจาเพ้อเจ้ออยู่นั้นจิฮิโร่ก็ค่อยๆถอดรองเท้าของเธอออกและตั้งใจที่จะวิ่งหนีออกไปจากห้องแต่เธอก็ถูกโนโบรุตามมาดึงตัวเธอเอาไว้และลากตัวเธอเข้าไปในห้องน้ำโนโบรุได้ขู่จิฮิโร่ว่า ถ้าเธอคิดที่จะหนีอีกมันจบไม่สวยแน่ฉันได้ปริ้นรูปภาพของเธอออกมาจากวิดีโอลับแล้วเดี๋ยวฉันจะเอามันไปสอดไว้ใต้ประตูเพื่อนบ้านของเธอทุกห้องเลยมาดูกันซิว่าเธอจะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ไหมจิฮิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยท้าให้โนบุรุทำเลยหลังจากที่โนบุรุออกมาจากห้องเพื่อแจกจ่ายภาพลับของจิฮิโร่จิฮิโร่ก็วิ่งไล่ตามมันไปและจัดการเก็บภาพของเธอคืนมาทั้งหมดเธอต้องเสียเวลาตั้งห้าปีเพื่อสร้างตัวตนใหม่นี้ขึ้นมาและเธอจะไม่มีทางยอมเสียมันไปง่ายๆจิฮิโร่ได้วิ่งหนีกลับเข้าห้องโดยมีโนบุรุวิ่งตามเธอเข้ามามันได้ลงมือย่ำยีจิฮิโร่จนหนำใจจากนั้นก็ซ้อมทำร้ายร่างกายเธอไปด้วยหลังจากที่เสร็จธุระแล้วโนบุรุก็เข้าไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำจิฮิโร่จึงใช้ช่วงเวลานั้นโทรไปบอกแฟนหนุ่มของเธอว่าวันนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายโนกามิไม่ต้องมาหาเธอที่ห้องให้ไปเจอกันที่ทำงานในวันพรุ่งนี้เลยหลังโทรบอกแฟนหนุ่มเรียบร้อยแล้วจิฮิโร่ก็ทรุดตัวลงนั่งร้องไห้กับชีวิตอันสุดแสนจะบัดซบของเธอวันต่อมาโนโบรุได้ปลุกตัวเธอขึ้นมาจากเตียงโดยบอกกับจิฮิโร่ว่าเขาหิวแล้วจิฮิโร่ได้จัดการแต่งหน้าแต่งตาเพื่อกลบรอยช้ำก่อนที่โนโบรุจะบอกกับเธอว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปนะจิฮิโร่ก็เลยถามว่าแค่เมื่อคืนนี้ยังไม่พอใจนายอีกหรอโนโบรุก็เลยบอกว่าอีกเดี๋ยวโกจิมะก็จะตามมาไอ้หมอนั่นเพิ่งจะถูกไล่ออกจากงานมันกำลังเครียดก็เลยอยากหาที่ระบายโนโบรุได้พยายามควานหาเงินในกระเป๋าของจิฮิโร่จิฮิโร่ก็เลยพยายามที่จะยื้อแย่งเธอได้บอกกับมันว่าโนโบรุไม่ใช่แขกของเธออย่ามาทำอะไรตามใจชอบโนโบรุก็เลยบอกว่าอย่ามางี่เง่าหน่อยเลยยังไงฉันก็เพื่อนและเป็นผัวของเธอคนหนึ่งเหมือนกันจิฮิโร่ก็เลยบอกว่าเพื่อนที่ไหนเขาทำกันแบบนี้พวกแกนี่มันเดรัจฉานชัดๆโนโบรุที่ได้ยินแบบนั้นก็ของขึ้นมันได้เข้าไปทำร้ายจิฮิโร่ทั้งซ้อมทั้งเตะต่อยจากนั้นก็แย่งกระเป๋าเงินของเธอมาหลังจากนั้นจิฮิโร่ก็ออกไปทำงานตามปกติแฟนหนุ่มได้พูดทักเธอว่าหน้าของจิฮิโร่ไปโดนอะไรมาจิฮิโร่ก็เลยโกหกไปว่าเธอถูกลูกหลงที่บาร์เมื่อคืนนี้แฟนหนุ่มก็เลยแย้งว่าไหนว่าจิฮิโร่บอกว่าตัวเองเป็นไข้เมื่อคืนนี้ถ้าเธอไม่ยอมพูดความจริงเขาจะฟ้องเจ้านายจิฮิโร่ก็เลยดึงตัวโนกามิเอาไว้แล้วบอกกับแฟนหนุ่มว่าเธอขอโทษเธอจะไปหาเขาในคืนนี้เพื่อที่จะให้เขาปลอบใจจึงทำให้โนกามิสงบใจลงได้ตกกลางคืนวันนั้นจิฮิโร่ไม่ได้กลับไปที่ห้องและไปนอนค้างที่บ้านแฟนหนุ่มก่อนที่ทั้งสองคนจะมีอะไรกันจิฮิโร่ได้ถามแฟนหนุ่มว่าเขารักเธอไหมและพร้อมที่จะปกป้องเธอหรือเปล่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโนกามิก็ให้สัญญากับจิฮิโร่ก่อนที่จะถามเธอว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยวันต่อมาโนโบรุได้บุกเข้ามาที่บริษัทของจิฮิโร่เพื่อตามหาตัวจิฮิโร่ที่ไม่กลับห้องเมื่อคืนนี้มันได้เข้าไปมีปัญหากับพนักงานจนจิฮิโร่ต้องเข้ามาแยกซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจิฮิโร่ก็ถูกไล่ออกจากงานตกดึกคืนนั้นโนกามิได้แวะมาหาจิฮิโร่ที่ห้องแล้วได้เห็นว่าโนโบรุก็อยู่กับเธอด้วยโนโบรุได้ถามโนกามิว่าแกจะตามเอามันใช่ไหมงั้นก็จ่ายตังมาสามหมื่นโนกามิก็ถามจิฮิโร่ว่าไอคนนี้มันเป็นใครกันแล้วมันทำอะไรกับคุณโนโบรุก็เลยบอกเขาว่ากูนี่แหละเว้ยผัวคนแรกมันโดนกูตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วช่วยไม่ได้นี่หว่าวันนั้นหิมะตกแล้วกูก็หนาวมากๆก็เลยขอเข้าไปเอาไออุ่นสักนิดนึงโนโบรุได้ชักชวนโนกามิให้มาย่ำยีจิฮิโร่ด้วยอีกแรงโดยบอกว่าลองของแปลกสนุกนะเว้ยทำให้โนกามิที่ได้ยินแบบนั้นถึงก็ทำใจยอมรับไม่ได้เขาได้เดินออกมาจากจิฮิโร่พร้อมกับคำพูดของจิฮิโร่ที่พูดเบาๆว่าลาก่อนนะก่อนที่สายตาของเธอจะเปลี่ยนเป็นความเครียดแค้นในขณะที่โนโบรุเข้าห้องน้ำไป จิฮิโร่ได้มองดูจานชามที่ยังไม่ได้ล้าง ก่อนที่เธอจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอได้จัดการเติมน้ำจนเต็มขวด และสวดภาวนาให้พระเจ้าอภัยให้กับเธอ จิฮิโร่ได้เดินตามเข้าไปในห้องน้ำก่อนที่โนโบรุจะบอกกับเธอว่า ฉันยังไม่ได้เรียกอย่าเพิ่งเข้ามา ถ้าจะเอาน้ำมาให้ขอเปลี่ยนเป็นเบียร์แทน แต่ทว่าจิฮิโร่ก็ยกขวดน้ำขึ้นมา แล้วก็กระหน่ำฟาดใส่หัวของมัน จนเลือดอาบไปทั่วตัว มันพยายามที่จะคว้าตัวจิฮิโร่เอาไว้ ก่อนที่มันจะชักกระตุกแล้วขาดใจตาย จิฮิโร่ได้คลานออกมาจากห้องน้ำแล้วทิ้งศพของโนโบรุเอาไว้แบบนั้น เธอคลานมาที่ห้องนอนแล้วตั้งสติ ก่อนที่จะเดินกลับมาในห้องน้ำเพื่อเช็คดูว่าโนโบรุตายสนิทแล้วหรือยัง จิฮิโร่ได้จัดการล้างเนื้อล้างตัว พร้อมกับศพของโนโบรุที่อยู่ในอ่าง หลังจากนั้นจิฮิโร่ก็ออกไปซื้อของ เธอได้เดินชนเข้ากับชายคนหนึ่งที่ทักจิฮิโร่ว่าผู้หญิงจะซื้อเลื่อยแบบนี้ไปทำไม จะใช้มันไปหั่นศพเหรอ ทันทีที่จิฮิโร่ได้เห็นหน้าของชายคนนั้น เธอก็จำหน้ามันได้ทันทีเลยว่านี่คือโคจิมะหนึ่งในคนที่เคยย่ำยีเธอมาห้าปีก่อน มันแต่งตัวดูดีเหมือนกับคนทำงาน และพูดจาสุภาพนุ่มนวล โกจิมะได้ขอเข้าไปในห้องของจิฮิโร่ โดยที่จิฮิโร่ก็ห้ามไม่ทัน เธอได้บอกโกจิมะว่าโนโบรุกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว โกจิมะจะได้คุกเข่าลง และขอโทษจิฮิโร่ที่ครั้งหนึ่งมันเคยทำเลวร้ายกับเธอ มันได้บอกกับจิฮิโร่ว่าโนโบรุติดเงินมันอยู่สามแสนและมันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าโนโบรุจะมาที่นี่ แล้วเอาเงินที่ค้างมาคืนมัน โกจิมะได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ทว่ามันก็ไม่พบอะไร เพราะจิฮิโร่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขณะที่จิฮิโร่กำลังเก็บขยะอยู่ อยู่ๆโกจิมะก็ถามกับเธอว่าไอโนโบรุมันทำกับเธอกี่ครั้ง ก่อนที่มันจะพยายามหาเบียร์กินจากก้นกระป๋อง จิฮิโร่ได้เอาเบียร์กระป๋องใหม่มาให้มัน มันได้รับเบียร์มาจากจิฮิโร่และจากการซดจนเกลี้ยงกระป๋อง โกจิมะกลายเป็นคนติดเหล้า และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้มันถูกไล่ออกจากงาน จิฮิโร่พยายามบอกโกจิมะว่าโนโบรุคงจะไม่กลับมาอีกแล้ว แต่โกจิมะก็ไม่ยอมฟัง และดื้อดึงที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป พอเริ่มเมาโกจิมะก็เริ่มออกลายทันที มันบ่นกับจิฮิโร่ว่ามันทำงานงกๆแทบตายแต่กลับถูกไล่ออก ชีวิตของมันย่ำแย่ถ้าหากจะเทียบกับโนโบรุ ไอหมอนั่นมันเป็นแค่กุ้ยที่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่กลับมีอยู่มีกินได้เพราะพ่อมีอิทธิพล โกจิมะได้ถามซ้ำกับจิฮิโร่ว่าโนโบรุทำกับเธอกี่ครั้ง ก่อนที่จะจัดการปาขวดเหล้าใส่จิฮิโร่ มันได้บอกจิฮิโร่ว่ามาทำให้กับมันบ้าง ถือซะว่ามันขอ มันได้ถอดกางเกงของตัวเองออก และเข้าไปลูบไล้ตามร่างกายของจิฮิโร่ จิฮิโร่ก็เลยแกล้งทำทีท่าว่าเธอจะขอเข้าไปล้างตัวในห้องน้ำและจะออกมาปฏิบัติโกจิมะ โกจิมะได้เดินไปเปิดตู้เย็นเพื่อหาเบียร์กินเพิ่ม ก่อนที่มันจะได้พบกับศพของโนโบรุที่ถูกแช่แข็งอยู่ภายในนั้น จิฮิโร่ได้แอบย่องเข้ามาแล้วใช้ค้อนทุบหัวของโกจิมะจนมันล้มลงไปแล้วชักดิ้นชักงอ ในตอนนี้จิฮิโร่เหมือนกับคนเสียสติไปแล้ว เธอหลงใหลรูปร่างของศพแช่แข็ง เธอได้ชมโนโบรุว่าตอนที่เขาตายดูดีกว่าตอนที่เป็นอีก หลังจากนั้นจิฮิโร่ก็สั่งตู้แช่แข็งพิเศษ ที่เอาไว้ใช้ในร้านอาหารใหญ่ๆ เอามาไว้ที่ห้องของเธอ พนักงานจึงได้ถามกับจิฮิโร่ว่าเธอกำลังจะเปิดร้านอาหารหรือเปล่า จิฮิโร่ก็เลยโกหกไปว่า เธอก็แค่จะใช้มันตกแต่งบ้านตามเทรนด์ พนักงานก็เลยแนะนำว่าสงสัยจิฮิโร่จะมีสัตว์เลี้ยงที่ตายไปแล้ว และไม่อยากจากมันไป เธอจึงได้ทำการแช่แข็งมันเอาไว้ จิฮิโร่ก็เลยพูดติดตลกไปว่า บางทีก็อาจจะเป็นคนก็ได้ หรือพวกแฟนเก่าอะไรทำนองนี้ หลังจากนั้นจิฮิโร่ก็โทรไปฝากข้อความให้กับโนกามิ เธอได้เล่าความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องที่เธอเคยถูกย่ำยี และเรื่องที่พวกมันกลับมาคุกคามเธออีกรอบ อดีตของเธอมันเจ็บปวดและน่าอับอาย เธอนอนร้องไห้และฝันร้ายทุกคืน จนกระทั่งได้พบกับโนกามิ จิฮิโร่ได้เล่าต่อไปว่า หลังจากที่เธอถูกไล่ออกจากงาน เธอก็ย้ายมาอยู่ในห้องเช่าใหม่ ที่เล็กกว่าเดิมมากๆ และทำงานเป็นพนักงานล้างจาน เธอได้เล่าเหตุการณ์ในคืนนั้นให้โนกามิฟัง มันเป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม แม่ของเธอไปทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและยังไม่ได้กลับมา คืนวันนั้นหิมะตกหนัก และพวกของโนโบรุก็ทำทีท่าว่าจะเข้ามาขอหลบความหนาวข้างในบ้าน มันได้บุกเข้ามาภายในบ้านของเธอ แล้วลงมือย่ำยีจิฮิโร่ จากนั้นก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไปขายด้วย ในวินาทีนั้นเธออยากจะฆ่าตัวตาย แต่หิมะที่ตกหนักท่ามกลางแสงไฟทำให้เธอมีความหวังขึ้นมา มันทั้งสวยงามและสว่างไสวจนทำให้เธอมองเห็นโอกาส จิฮิโร่ได้เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ โดยที่ไม่ได้บอกแม่และตำรวจ หลังจากที่เธอเรียนจบแล้ว เธอก็ได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่โตเกียว เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่จนกระทั่งได้พบกับโนกามิ หลังจากที่จิฮิโร่เล่าเรื่องราวของตัวเองจบแล้ว เธอก็บอกให้โนกามิดูแลตัวเองให้ดีๆ ก่อนที่เธอจะวางสายไปและนอนร้องไห้สะอึกสะอื้น หลังจากที่จิฮิโร่เลิกงานแล้ว บาบะหัวหน้าแก๊งของพวกมันก็ได้ตามสะกดรอยจิฮิโร่มา มันได้บุกเข้ามาในห้องของจิฮิโร่ จิฮิโร่จะได้ขู่มันว่าเธอจะแจ้งตำรวจ แต่บาบะก็ไม่ยอมฟังและเข้ามาลวนลามจิฮิโร่ มันบอกว่าตั้งแต่มันออกมาจากคุก มันก็ไม่ยอมนอนกับผู้หญิงคนไหนเลย และเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพื่อจิฮิโร่ จิฮิโร่พยายามดิ้นขัดขืน แต่มันก็ทำร้ายเธอและกดเธอลงเตียง เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงต่อสู้กัน ก็เลยเคาะผนังกลับมาและบอกให้เบาๆหน่อย บาบะจึงเดินออกไปที่ระเบียง และตะโกนด่าเพื่อนบ้านว่าอย่าเผือก จิฮิโร่พยายามมาขวางมันเอาไว้ บาบะจึงได้จัดการเธอ แล้วลงมือย่ำยีจิฮิโร่บนพื้น หลังจากนั้นบาบะก็เข้าไปอาบน้ำและเรียกตัวจิฮิโร่เข้าไปปรนนิบัติมัน จิฮิโร่ที่ถูกทำร้ายอย่างหนัก ได้เดินโซซัดโซเซทั้งๆที่เลือดเต็มตัว หลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว บาบะก็ได้มานั่งเล่นเกม ส่วนจิฮิโร่นั้นก็โทรสั่งตู้แช่ตู้ใหญ่ บาบะจึงได้ถามเธอว่าจะเอาตู้แช่มาทำไม จิฮิโร่ก็เลยบอกว่าเธออยากจะเปิดร้านอาหาร บาบะก็เลยบอกเธอว่าพื้นที่ในห้องจะไม่มีแล้ว เอาไปวางนอกระเบียงนู่นไป บาบะได้บอกให้จิฮิโร่ติดต่อไปหาเพื่อนซี จิฮิโร่จึงได้ต่อสายให้มันฟัง ซึ่งผลปรากฏว่าไม่มีใครยอมรับสาย ในขณะที่บาบะกำลังเล่นเกมอยู่นั้น จิฮิโร่ก็เอาหูฟังมาใส่ให้มันทำให้บาบะพอใจมากๆ จิฮิโร่ได้เดินไปที่ห้องน้ำและจัดการซ่อนค้อนเอาไว้ในพลาสติก เธอเดินมาหาบาบะและวางค้อนเอาไว้ข้างเตียง ในขณะที่บาบะกำลังเล่นเกมอย่างเมามัน จิฮิโร่จึงเอาพลาสติกคลุมหัวของมันเอาไว้ จากนั้นเธอก็ใช้ค้อนกระหน่ำตี เธอได้ใช้เทปกาวมารัดคอบาบะเอาไว้ มันก็พยายามที่จะสู้กลับ แต่สุดท้ายแล้วบาบะก็ขาดใจตาย และชักกระตุกขาดใจไปทั้งแบบนั้น เธอจัดการยัดศพบาบะลงไปในตู้แช่ แต่เมื่อเธอพยายามเสียบปลั๊กเข้าไป ไฟฟ้าภายในห้องก็ดับทันที เป็นเพราะว่าตู้เย็นทั้งหมดกินไฟมหาศาล จิฮิโร่เดินไปดูที่กล่องฟิวส์ จากนั้นก็สับสวิตช์ขึ้น แต่ผลที่ได้ก็เหมือนเดิม จิฮิโร่นอนร้อนอยู่ในห้องทั้งคืนจนกระทั่งเช้าวันต่อมา ไฟฟ้าก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ เธอจึงได้เสียบปลั๊กตู้เย็นแล้วออกไปทำงาน หลังจากที่เลิกงานแล้วเธอก็จะมุ่งหน้ากลับบ้าน และมาพูดคุยกับศพที่เธอแช่แข็งเอาไว้ เธอรู้สึกชื่นชมผลงานของตัวเอง แถมยังแช่อาหารบางส่วนเอาไว้ในตู้แช่แข็ง รวมไปถึงน้ำแข็งที่เธอใช้ดื่มกินเป็นประจำอีกด้วย จิฮิโร่นั้นคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องกำจัดศพพวกนี้ เธอต้องทำการหั่นชิ้นส่วนของพวกมันออก แล้วทยอยเอาไปเผาทิ้งที่หลังภูเขา จากนั้นเธอก็จะย้ายออกจากที่นี่ แล้วหนีไปอาศัยอยู่ที่ยุโรป ตอนนี้จิฮิโร่เริ่มป่วย และมีอาการตัวร้อนเหมือนกับคนเป็นไข้ เพราะเธอต้องเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ตลอดเวลา แทนการเปิดแอร์เพื่อไม่ให้ไฟฟ้าภายในห้องใช้เกินกำลัง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วตู้เย็นของเธอจะไม่ทำงาน จิฮิโร่ได้นอนฝันร้ายว่าคนร้ายที่เธอฆ่าจะมาเอาชีวิตเธอ หลังจากนั้นจิฮิโร่ก็เตรียมแพ็คกระเป๋า และตั้งใจจะทำตามแผนที่เธอวางเอาไว้ แต่ทว่าโนกามิก็มากดกริ่งเรียกหาเธอ เขาได้เอาดอกไม้กับเค้กให้จิฮิโร่ เขาขอโทษจิฮิโร่ที่ทิ้งเธอไป จิฮิโร่ก็เลยบอกว่าเธอขอตัวไปอาบน้ำก่อน เธอได้จัดการถอดปลั๊กตู้เย็นออกหนึ่งตู้ เพื่อที่จะใช้เครื่องทำน้ำร้อน เธอได้เอาผ้ามาคลุมตู้เย็นของบาบะ และเลื่อนมันมาทับพรมที่เปื้อนเลือดเอาไว้ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้ว จิฮิโร่ที่อยู่ในชุดเซ็กซี่ ก็ออกไปต้อนรับแฟนหนุ่มให้เข้าห้องมา โนกามิได้ทักจิฮิโร่ว่าเธอดูผอมลงมากนะ จิฮิโร่ได้เดินไปเอาเค้กจัดใส่จาน ก่อนที่โนกามิจะเข้ามาลูบไล้ไปตามร่างกายของเธอ ทำให้จิฮิโร่เกือบเอาจานฟาดใส่หัวของเขา ก่อนที่เธอจะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่านี่คือโนกามิ หลังจากที่ทั้งสองคนมีอะไรกัน โนกามิได้บอกจิฮิโร่ว่าเขายอมรับว่าเขารักเธอ และเขาจะไม่ทิ้งเธอไปไหนอีกแล้ว หลังจากนั้นก็มีเสียงฟ้าผ่าลงมา ได้มีพายุที่ด้านนอก และมีลมพัดกรรโชกเข้ามาภายในห้อง จิฮิโร่จึงได้บอกแฟนหนุ่มว่าเดี๋ยวเธอจะออกไปปิดหน้าต่าง แฟนหนุ่มก็เลยบ่นว่าทำไมเขาได้กลิ่นเหม็นเน่า ในระหว่างที่จิฮิโร่เข้าไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำ โนกามิก็เดินสำรวจไปตามหาต้นตอของกลิ่น จนกระทั่งเขาได้พบกับตู้เย็นที่ไม่เสียบปลั๊ก โนกามิจึงได้ตัดสินใจเปิดตู้เย็นออกดู และพบว่าข้างในนั้นมีศพใส่เอาไว้ โนกามิที่ตกใจพยายามที่จะวิ่งหนีออกไปจากห้อง แต่เขาก็ถูกจิฮิโร่ใช้แจกันฟาดใส่หัวจนตาย เธอได้ลากร่างของแฟนหนุ่มเอาไปใส่ไว้ในตู้แช่ของบาบะ แต่ทว่าก็ปิดประตูไม่ได้ ในตอนนี้จิฮิโร่ตัดสินใจจะไม่ไปยุโรปแล้ว เธอนั้นรู้ดีว่าไม่มีทางที่เธอจะหนีจากอดีตได้พ้น อดีตมันทำร้ายเธอและตามหลอกหลอนเธอไปเรื่อยๆ จิฮิโร่จึงได้ตัดสินใจกระโดดลงมาจากระเบียงตึกเพื่อฆ่าตัวตาย ท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำไม่ต่างไปจากชีวิตสุดบัดซบของเธอ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ต้องเรียกได้ว่านี่คือ I Spit on Your Grave ในเวอร์ชันของญี่ปุ่น ที่ทั้งดุกว่า ดิบกว่า และอำมหิตกว่าหลายเท่าตัว ตัวหนังเข้าข่ายรุนแรงแบบสุดๆ แถมยังมีฉากการฆ่าแบบสุดโหด และฉากเด็ดๆอีกมากมายนับไม่ถ้วนสำหรับแรงบันดาลใจในการฆ่าของจิฮิโร่นั้น ทางผู้กำกับยืนยันว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง ของฆาตกรคนหนึ่งที่ฆ่าหันศพเหยื่อเอาไว้ แล้วนำเศษชิ้นส่วนของเหยื่อไปแช่แข็งเอาไว้ในตู้เย็น เพื่อเก็บเอาไว้กินในภายหลัง โดยที่คนคนนั้นก็คือฆาตกรที่มีชื่อว่าเจฟฟรีย์ดาเมอร์นั่นเองครับ แต่สำหรับจิฮิโร่แล้ว เธอไม่ได้กินเนื้อของพวกมัน แต่เก็บพวกมันเอาไว้ชื่นชมเหมือนผลงานศิลปะ การล้างแค้นพวกมันคือความภาคภูมิใจของเธออย่างหนึ่ง แต่โชคร้ายที่ชีวิตของจิฮิโร่นั้นเต็มไปด้วยขวากหนามมากมาย เธอพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่จนท้ายที่สุดเธอก็ทำให้สำเร็จครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Freeze Me